สวัสดีค่ะ หัวข้อนี้เป็นการบันทึกข้อกำหนดของระบบเงินเดือนของบริษัทดีและเก่งจำกัด ตั้งอยู่ที่เลขที่ 615 อาคารจิตอุทัย ชั้น 9 ถนนรามคำแหง แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กทม 10240 โทร 02-732-1800 เริ่มใช้โปรแกรมเงินเดือนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2558 โดยจะมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ชื่อผู้จ่ายเงินเดือน นางสาวงามจริงดีพร้อม ตำแหน่งผู้จ่ายเงิน บัญชีการเงิน รหัสของบริษัท เพื่อใช้ส่งเงินเดือนกับธนาคาร 0410000339 ธนาคารธนชาตสาขารามคำแหง เลขที่บัญชีที่จ่ายเงินเดือน 2502100001 เลขทะเบียนประกันสังคม 1000550881 ลำดับที่สาขา 0000 ผู้ลงนามนำส่งเงินสมทบ นางสาวงามจริงดีพร้อม บริษัทตั้งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานประกันสังคม สปส.พื้นที่ 9 รหัส 09 ลำดับสาขา 000 เลขผู้เสียภาษีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ 1 เลขผู้เสียภาษีนะคะ 12000300 กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ไม่ได้ทำกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เรากลับไปที่โปรแกรมค่ะ สำหรับหัวข้อนี้เราจะเข้าไปที่เมนูข้อกำหนดระบบเงินเดือนนะคะ เราคลิกเข้าไปค่ะ และเราจะเลือกเป็นเมนูเป็นแก้ไขข้อกำหนดระบบเงินเดือน ดับเบิลคลิกนะคะ เราจะทำงานที่สาขาสำนักงานใหญ่กดปุ่มโอเคค่ะสำหรับพนักงานคนแรกนะคะ การกำหนดค่าประจำระบบเงินเดือนของพนักงานคนแรก ชื่อผู้จ่ายเงินเป็นนางสาวงามจริงดีพร้อมค่ะ ตำแหน่งผู้จ่ายเงินนะคะ คือบัญชีการเงิน รหัส บริษัท ส่งธนาคารนะคะ เป็น 0410000339 เรา copy เลยนะคะ แล้ววาง เลขที่บัญชีธนาคาร ของบริษัทที่ใช้จ่ายเงินเดือนนะคะ ขอโทษค่ะ อันนี้ธนาคารนะคะ เดี๋ยวกลับไปที่โปรแกรมนะคะ ธนาคาร ของบริษัทที่ใช้จ่ายเงินเดือน กด จุดแล้ว Enter ค่ะ อ๋อ อันนี้ไม่ใส่นะคะ ว่างไว้ เรามาใส่เลขที่เลยนะคะ พอใส่เลขที่ บัญชีเสร็จนะคะ เราก็จะมาใส่เลขประกันสังคมค่ะ เป็น 10005508881 นะคะ จากนั้นเราจะ ลงมาใส่ลำดับที่สาขาค่ะ เป็น 04 ตัว หักเงินสมทบประกันสังคมหรือไม่ ใส่ Y นะคะ แล้วก็ เป็นการคำนวณเงินประกันสังคมเฉพาะงวดสุดท้ายของเงินเดือนเท่านั้น แล้วก็ใส่เลขตัว Y เหมือนกันค่ะ รหัสสปส.ที่รับผิดชอบ เป็น 09 ชื่อสปส.ที่รับผิดชอบ พื้นที่ 9 นะคะ ลำดับสาขาสปส. 00 ค่ะ ชื่อผู้ ลงนามนำส่งประกันสังคม 1 นะคะ ก็เป็นชื่อเดียวกับผู้จ่ายเงิน นางสาวงามจริงดีพร้อม แล้วก็วางเลยค่ะ ตำแหน่งก็คือบัญชีการเงิน Copy แล้วก็วางเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นการ บันทึก ค่าประจำระบบเงินเดือนของ พนักงาน เสร็จแล้วนะคะ เรากดปุ่ม F10 บันทึกค่ะ อันนี้เป็นการเสร็จการ ระบุ ข้อกำหนด ของระบบเงินเดือนแล้วนะคะ